ดึกสงัด ทีมพิสูจน์ผี บุกบ้านร้างกลางป่า เสียงจิ้งหรีดเรไร ดังระงม ทุกคนขนลุกซู่ เอาละเริ่มบันทึก พี่เอกหัวหน้าทีมสั่ง ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เงียบสนิท จู่ๆกล้องตัวที่ตั้งไว้หน้าห้องเก็บของ จับภาพเงาดำวูบผ่าน ทุกคนตาค้าง รีบเปิดภาพช้า ชัดเลย เป็นรูปร่างคล้ายคน แต่สูงโย่ง ไม่มีหน้า เฮ้ย นี่มันอะไรวะ น้องปูนกระซิบเสียงสั่น พี่เอกรีบเดินไปสำรวจห้องเก็บของ แต่ประตูถูกล็อกจากข้างใน ไม่มีใครเข้าออกได้ ทีมงานตัดสินใจถอยก่อนจะเกิดเรื่องร้ายกว่านี้ ภาพจากกล้องถูกนำไปวิเคราะห์ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า เป็นไปได้ยากที่จะเกิดจากแสงหรือเงาจริงๆ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลกนี้อาจมีอะไรที่เรามองไม่เห็น รอการพิสูจน์อยู่จริง คุณล่ะ เชื่อเรื่องผีไหม